ที่มาและความสำคัญนะคะ เนื่องจากช่วงปลายฝนต้นหนาวเป็นช่วงที่เหมาะสำหรับการเที่ยวป่าค่ะ เดินขึ้นดอย เดินขึ้นเขา เพราะว่ายังมีความชุ่มชื้น มีพืชพันธุ์น่าดูขณะเดียวกัน ก็ไม่แฉะจนเกินไปค่ะ และในอากาศต้นฤดูหนาว แต่ว่าอุปสรรคที่สำคัญของการเที่ยวฤดูนี้นะคะ ก็คือตัวทากดูดเลือดค่ะ ที่มักจะอยู่ตามพื้นดินในในป่าเขาค่ะ ใต้ใบไม้หรือว่ากอหญ้า ผู้ศึกษานะคะจึงจัดทำผลิตภัณฑ์ป้องกันทากดูดเลือดจากยาเส้นและการบูรค่ะ เพื่อป้องกันและกำจัดทากดูดเลือดไม่ให้ดูดเลือดตามส่วนต่างๆของร่างกายค่ะ ด้วยยาเส้นและการบูรที่ทำในรูปของสเปรย์ที่สามารถพกพาได้สะดวกค่ะ เป็นการเพิ่มความปลอดภัยและความสะดวกในการใช้งานค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ หนึ่ง เพื่อจัดทำสเปรย์ป้องกันทากดูดเลือดจากยาเส้นและการบูรค่ะ สอง เพื่อเพิ่มความปลอดภัยและความสะดวกในการใช้งานค่ะ สมมติฐานนะคะ สเปรย์ป้องกันทากดูดเลือดสามารถใช้งานได้ดีและมีความปลอดภัยค่ะ ตัวแปรนะคะ ตัวแปรต้น ยาเส้น สิบ กรัม การบูร ยี่สิบ กรัม น้ำ สามสิบ มิลลิลิตร น้ำมะนาว ยี่สิบ มิลลิลิตร ตัวแปรตามนะคะ ป้องกันไม่ให้ทากดูดเลือดตามส่วนต่างๆของร่างกายค่ะ ตัวแปรควบคุมนะคะ ปริมาณยาเส้น ปริมาณการบูร ปริมาณน้ำ ปริมาณน้ำมะนาวค่ะ ขอบเขตการศึกษานะคะ ป้องกันและกำจัดทากดูดเลือดโดยการใช้ยาเส้นและการบูรค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับนะคะ หนึ่ง ผลิตภัณฑ์สามารถใช้ป้องกันและกำจัดทากดูดเลือดได้จริงค่ะ สอง ได้ผลิตภัณฑ์ที่มาจากธรรมชาติและปลอดภัยจากสารเคมีค่ะ
ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นบทที่สามนะคะ การดำเนินการศึกษาค่ะ โดยที่เราศึกษาค้นคว้าเอกสารที่เราสนใจ เขียนเค้าโครงเรื่องบทที่หนึ่ง เขียนบทที่หนึ่งประมาณวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยสิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ค่ะ ต่อมาจะเป็นการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมบทที่สอง แล้วก็เขียนรายงานบทที่สอง ศึกษาวิธีการเขียนบทที่สามค่ะ ประมาณวันที่ สี่ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ค่ะ ต่อมาจะนำเสนอความก้าวหน้าทำการทดลองบทที่สี่ และสรุปผลการศึกษาบทที่ห้า ประมาณวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ค่ะ ต่อต่อมาจะเป็นการนำเสนอการนำเสนอผลการศึกษาค้นคว้าค่ะ แล้วก็จัดทำเล่มรายงานวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นวัสดุอุปกรณ์นะคะ วัสดุอุปกรณ์ก็จะมีขวดสเปรย์หนึ่งขวด ยาเส้นสิบกรัม น้ำสามสิบมิลลิลิตร การบูรยี่สิบกรัม ขวดโหลหนึ่งใบ ผ้าขาวบางหนึ่งผืน และน้ำมะนาวยี่สิบมิลลิลิตรค่ะ วิธีการดำเนินการนะคะ อย่างแรกเลยคือนำน้ำเปล่า สามสิบ มิลลิลิตรนะคะ กับยาเส้น สิบ กรัม การบูร ยี่สิบ กรัม และน้ำมะนาว ยี่สิบ มิลลิลิตร ใส่ลงไปในขวดโหลค่ะ จากนั้นคั้นยาเส้นและการบูรผสมกับน้ำและน้ำมะนาว เข้ากันให้ประมาณเวลา สามถึงห้า นาทีค่ะ จากนั้นปิดฝาให้แน่นและหมักทิ้งไว้ สี่สิบแปด ชั่วโมงค่ะ ต่อมานำมากรองด้วยผ้าขาวบางเอาเฉพาะน้ำที่คั้นได้ค่ะ ต่อมาก็ นำน้ำที่คั้นได้บรรจุในขวดสเปรย์ที่เตรียมไว้ แล้วก็ปิดฝาให้สนิทค่ะ แล้วก็ทดลองการใช้งานได้เลยค่ะ
บทที่ สี่ ผลการศึกษาค้นคว้า จากการศึกษาค้นคว้าเรื่องการทำสเปรย์ผลิตภัณฑ์ป้องกันทากดูดเลือดจากยาเส้นและการบูร ผู้ดำเนินการศึกษาได้ผลการศึกษาดังนี้ค่ะ ผู้ศึกษาได้ทำการทดลองใช้ผลิตภัณฑ์กับทากดูดเลือดและหมัด โดยการนำผลิตภัณฑ์ฉีดพ่นบริเวณที่มีทากดูดเลือดและหมัดที่เกาะสุนัข โดยได้ผลการทดลองดังตารางค่ะ ชนิดของสัตว์และผลของการใช้สเปรย์ทากดูดเลือด การสลัดหล่นออกจากตัวผู้ใช้ดีค่ะ การระคายเคืองผิวของตัวผู้ใช้ดีค่ะ หมัด การสลัดหล่นออกจากตัวผู้ใช้พอใช้ค่ะ การระคายเคืองผิวของผู้ใช้พอใช้ค่ะ จากตารางนี้นะคะ จะพบได้ว่าผลิตภัณฑ์สเปรย์ป้องกันทากดูดเลือดจากยาเส้นและการบูรทำให้หมัดที่เกาะอยู่บนตัวสุนัขสามารถสลัดหล่นออกไปได้ และเมื่อนำไปทดลองใช้กับทากดูดเลือดที่กำลังดูดเลือดและเกาะที่ผิวหนังของคน เมื่อฉีดพ่นสเปรย์ไปแล้วนะคะ จะทำให้ทากดูดเลือดที่เกาะอยู่สลัดออกไป และสามารถฉีดพ่นที่ผิวหนังเพื่อป้องกันได้เช่นกันค่ะ และไม่ทำให้เกิดการระคายเคืองบนผิวหนัง ดังนั้นสเปรย์ป้องกันทากดูดเลือดสามารถป้องกันและกำจัดทากดูดเลือดได้ดี และปลอดภัยต่อการระคายเคืองผิวด้วยค่ะ
บทต่อไปนะคะจะเป็นบทที่ ห้า ค่ะ อภิปรายผลและสรุปผลการศึกษาค้นคว้าค่ะ สรุปผลการทดลองนะคะ จากการทดลองพบว่า สเปรย์ป้องกันทากดูดเลือดจากยาเส้นและการบูรมีส่วนผสมทั้งสองในการป้องกันทากดูดเลือดค่ะ โดยยาเส้น มีสารบางประเภทที่ทำให้ทากไม่ชอบและการบูรซึ่งมีสรรพคุณในการไล่แมลงค่ะ สามารถขับไล่ทากได้ในระดับที่แตกต่างกัน โดยเมื่อใช้ทั้งยาเส้นและการบูรร่วมกันค่ะ ทำให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าในการป้องกันทากดูดเลือด เพราะ มีทั้งกลิ่นที่ทำให้ ทากหลีกเลี่ยงและสารที่ส่งผลต่อทากค่ะ ผลการทดลอง ชี้ให้เห็นว่าการใช้สเปรย์ที่ประกอบด้วยส่วนผสมจากยาเส้นและการบูรมีประสิทธิภาพค่ะ ในการป้องกันทากดูดเลือดในระดับหนึ่ง แต่ว่ายังต้องมีการทดลองเพิ่มเติม เพื่อทดสอบประสิทธิภาพในสภาพแวดล้อม ที่หลากหลายและในระยะเวลาที่ยาวนานขึ้นค่ะ ปัญหาการทดลองนะคะ หนึ่ง การจัดหาซื้อการบูรค่ะ สอง การตวงปริมาณของส่วนผสมค่ะ ข้อเสนอแนะนะคะ หนึ่ง ควรหาแหล่งซื้อวัตถุดิบที่ใกล้บ้านสะดวกและหาได้ง่ายค่ะ สอง มีการทดลองตวงส่วนผสมให้ได้สัดส่วนที่พอเหมาะค่ะ